สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมนะครับคงจะรู้กันไปแล้วนะครับผมหลังจากผลการแข่งขันนะฮะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะก็แพ้กลับมานะครับผมศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมแบบรูปเกมในครึ่งแรกดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าการจบสกอร์นะครับผมก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมนะฮะของทีมเรานะครับผมคือต่อให้คุณจะมีโอกาสยิงมากสักเท่าไหร่นะฮะคุณก็ยิงยังไงแม่งก็ยิงไม่เข้านะครับผมแนวรุกของเรานะฮะชิบหายก็หวังว่าหลังจากที่ลัสมุสฮอยลุนหายเจ็บกลับมาลงเล่นให้กับทีมนะฮะก็อาจจะเพิ่มความเฉียบขาดเฉียบคมขึ้นมาได้บ้างหรือเปล่านะครับผมเราก็หวังว่าอย่างนั้นนะฮะ โอเคนี่ครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสถิติหลังเกมแล้วก็บทสัมภาษณ์อะไรต่างๆนะครับผมสำหรับทีมรักของเรานะครับผมเริ่มจากสถิติหลังเกมกันก่อนเลยนะครับผมก็ในเกมนี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับผมมีโอกาสยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งในครึ่งแรกนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่มีโอกาสยิงมากที่สุดนะครับผมนับตั้งแต่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเยือนนะครับผมหรือว่าเล่นเกมเยือนนะครับผมก็คือครั้งสุดท้ายที่ยิงได้มากที่สุดก็คือเป็นเกมที่บุกไปเยือนเอเวอร์ตันในปี สองพันแปด นะครับเกมนั้นเนี่ยยิงไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับผมแล้วก็เกมนี้ยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนะฮะก็เป็นศูนย์ประตูนะครับผมในครึ่งแรกแล้วก็โอกาสที่แมนยูเนี่ยน่าจะได้จุดโทษนะครับผมก็โอ้โหแบบชัดเจนมากแต่สุดท้ายผู้ตัดสินนะฮะไมเคิลโอลิเวอร์นะครับผมแล้วก็ผู้ตัดสินใน วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้ทักท้วงหรือว่าไม่ได้ให้จุดโทษแก่แมนยูแต่อย่างใดนะครับผมก็เซ็งชิบหายนะครับผมผมก็ดูแล้วก็หงุดหงิดตาม นิ้วมือนิ้วเท้านิดหน่อยนะครับผมต่อมานะครับผมก็เป็นสถิติอันสุดห่วยแตกของแมนยูนะครับผมในการเจอกับทีมจากลอนดอนนั่นเองนะครับผมก็สิบเกม สิบเกมหลังสุดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอทีมจากลอนดอนนะครับผมหรือว่าเจอทีมจากเมืองหลวงนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดนะฮะเสมอสามแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมนะครับผมโอ้โหถือว่า สถิติในการเจอกับทีมจากเมืองหลวงค่อนข้างห่วยแตกนะครับผมแล้วก็สิบสองเกมหลังสุดนะครับผมที่เจอทีมในลอนดอนเนี่ยแมนยูก็ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยสักครั้งนะครับก็เสียประตูทุกนัดนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมของผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างอังเดรโอนาน่าหรือว่าองเดรโอนาน่านะครับผมซึ่งก็ช่วยเซฟทีมไว้ในหลายๆ ครั้งนะครับผมแต่ว่าในประตูที่สองเนี่ยก็เป็นลิซันโดมาร์ติเนสนะครับผมที่เป็นคนยิงเข้าไปนะ <laughs> ก็ไม่คาดคิดนะครับผมก็สามารถเซฟประตูจากคู่ต่อสู้ได้แต่ไม่สามารถเซฟประตูจากทีมตัวเองได้นั่นเองนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะโดนไปสองประตูนะครับผมโอนาน่าให้สัมภาษณ์ว่า ในครึ่งแรกเนี่ยผมคิดว่าทีมของเรามีโอกาสมากมายเลยในการที่พยายามจะทำประตูแต่ทว่าพวกเรากลับทำมันไม่ได้และท้ายที่สุดพวกเราก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่เราทำพลาดกันไป ผมไม่คิดว่าพวกเขาเล่นได้ดีกว่าเรา ผมคิดแค่ว่าพวกเราทำผิดพลาดกันมากในครึ่งหลัง แต่ประเด็นสำคัญของเราก็คือ ถ้าเราทำประตูได้ตั้งแต่ในครึ่งแรก ผมคิดว่ารูปเกมของเราจะได้เปรียบสเปอร์มากขึ้น และข้อแตกต่างในเกมนี้อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความผิดพลาดของลิช่านั้น ผมว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่สุดท้ายเราจะต้องเรียนรู้และมองมันไปข้างหน้าเสมอ เราจะต้องใจเย็นและจะต้องเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม เราจะต้องทำงานกันอย่างหนัก และผมมั่นใจว่าพวกเราจะสามารถกลับมาได้ สุดท้ายนี้ผมคิดว่าเราทุกคนในทีมจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ ผมจะเริ่มจากการปรับปรุงตัวเองก่อน และผมหวังว่าในเกมหน้าทีมของเราจะพัฒนากันมากขึ้น โอ้โห จากที่ก่อนมานะฮะ โอนาน่าก็มีข้อครหาในเรื่องแบบความประพฤติหรือว่านิสัยส่วนตัวอะไรต่างๆ แต่ผมเจอบทสัมภาษณ์นี้ไปแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเป็นคนที่แบบ สร้างกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับผมอาจจะโดนเทนฮากบรีฟมาหรือเปล่านะครับในการสัมภาษณ์อะไรต่างๆนานากับสื่อนะครับผมก็ถือว่าผมชอบนะฮะถ้าแบบการสัมภาษณ์ที่แบบว่าจะปรับปรุงตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะผมอันนี้ผมโอเคเลยนะฮะสำหรับนักเตะใหม่ ต่อมานี่ครับผมก็เป็นโค้ชของเรานะครับผมอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมคิดว่าผมชอบเกมในครึ่งแรกของทีมเรา ผมคิดว่ามันเป็นผลงานที่ดีมากเลยในครึ่งแรกถ้าทีมของเราทำประตูได้นะ เราสามารถสร้างโอกาสได้ดีเราเพรสซิ่งในแดนบนของคู่แข่งได้ดีมาก และเราก็มีโอกาสที่ดีมากมายในการที่จะทำประตู เราก็ทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าทีมของเราสมควรที่จะได้จุดโทษด้วยซ้ำ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ได้จุดโทษ ผมก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว เราจะต้องยอมรับผลการตัดสินให้ได้ และผมคิดว่าทีมของเราเริ่มเกมในครึ่งหลังได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เราเสียประตูแรกไปแบบไม่จำเป็น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป้าหมายที่เราได้วางไว้มันก็ได้พังทลายลง ต่อมานะครับผมนักข่าวก็ถามถึงนะฮะว่าคุณเป็นห่วงกับเกมรุกบ้างไหมนะครับผมหลังจากนั้นนี้ที่มีโอกาสทำประตูมากมายนะฮะแล้วก็ไม่สามารถทำประตูได้ เทนฮากก็บอกว่าผมไม่ได้ห่วงเรื่องการเล่นเกมรุกของทีมเรามากสักเท่าไหร่ ผมห่วงแค่การทำประตู ซึ่งผมและทีมงานก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราเซ็นสัญญากับรัสมุสฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมแหมก็เหมือนเป็นการพูดดักนักข่าวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าฮอยลุนหายเจ็บกลับมาเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องการผลิตประตูให้กับทีมได้มากขึ้นก็เป็นได้นะครับผมต่อมานะฮะนักข่าวก็ถามถึงนะครับการแก้แท็กติกในเกมหน้าจะเป็นยังไงนะครับเทนฮากก็บอกว่าเมื่อเราแพ้ มันไม่ได้สื่อถึงเรื่องที่ดีในทีมเราเลย เราจะต้องส่องกระจกเพื่อให้เป็นเงาสะท้อน และผมคิดว่าในเกมหน้าเราจะต้องยิงกันได้ให้ได้มากขึ้น เพราะถ้าเราสามารถยิงประตูได้เกมนั้นมันก็จะกลายเป็นของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นี้ครับผมของอีริกเทนฮากแล้วก็อังเดรโอนาน่านั่นเองนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมเราก็จะมาดูกันที่ตารางคะแนนทั้งสองทีมกันก่อนนะครับผมก็หลังจากแข่งเสร็จนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมก็ อยู่ที่อันดับห้านะครับผมแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มนะครับผมนัดต่อไปของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมก็จะบุกไปเยือนวิทาลิตี้สเตเดียมนะครับผมของบอร์นมัธนั่นเองนะครับผมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหกนะครับผมสิงหาคมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับผมก็อยู่อันดับที่สิบสองนะครับผมก็แข่งไปทั้งหมดสองนัดนะครับผมชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งมีทั้งหมดสามแต้มนะฮะและนัดต่อไปนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมเจอกับ Nottingham Forest นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเช่นเดียวกับ Tottenham Hotspur นั่นเองนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกัน ในเกมหน้านะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะว่างอัดบทสัมภาษณ์ก่อนเกมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าบทสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยมีมาอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ